ครับโอเพ่นนำรถมารอเลยนะครับ ซุปเปอร์คัพโอเพ่นเตรียมตัวเลย จะได้เร็วจะได้เร็วขอบคุณฟ้าฝนด้านบนนะที่ตกเวลาประมาณสี่สองทุ่ม เก็บเครื่องเสียงเสร็จพอดี เอาละครับนี่ฟังเสียงซุปเปอร์คัพสี่จังหวะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda Nova Sonic Suzuki Ranger ครับโอ้โหนี่ดำบินกันไปเลยนะฮะ ซุปเปอร์คัพโอเพ่นครับนำรถเข้ามาเลยซุปเปอร์คัพโอเพ่น นี่สิงห์สยามครับแหมเข้าต้องเข้าทางถูกนะฮะถ้าเป็นเมื่อสมัยห้าประมาณสักสิบปีที่แล้วในสยามนี่เฟี้ยวเลยนะครับ ซิตี้ของสิงห์นี่ทุกที่สยามรู้จักหมด เอาละครับอันดับที่หนึ่งก็มาแล้วครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับกับเครื่องยนต์สี่จังหวะนะได้ยินเสียงนี่รู้เลยนะครับ หมายเลขหกนี่ช่วงเกมการแข่งขันช่วงที่แล้วนี่ยังเจ็บไปนะวันนี้กลับมาอีกครั้งมาอยู่อันดับที่สามเลยนะครับ สังอ้วน แหมสังอ้วนลงไปในรุ่นซุปเปอร์คัพโอเพ่น ก็ดูกันนะครับเครื่องยนต์สี่จังหวะนะ กับสองจังหวะนั่นก็ต่างกัน ซุปเปอร์คัพโอเพ่นนำรถเข้าไปเลยครับ ซุปเปอร์คัพโอเพ่นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นสูตร วี ไอ พี สี่สิบห้าปี สามสิบห้าในดูด้านะครับ ด้านเดี๋ยวก็จะเป็นโอเพ่นต่อ จังหวะเป็นอะไรสงกรานต์ สนามสวยครับ เรียกว่า ได้เลยไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะฮะเอานำรถมาปักที่ก่อนใช้ได้เลย ครับ ก็ถือว่าฟ้าฝนไม่ตกลงมาปีที่แล้วนี่เรายังเล่นกันแบบเละเทะเลยนะในช่วงการแข่งขัน แต่ปีนี้นี่เละตอนเช้าอย่างเดียวครับพอ บ่ายๆสายๆมาก็เริ่มหยุดนะครับฟ้าฝนเริ่มหยุดลงไปสนามก็กำลังสวยนะรถแข่งก็ขี่กันมัน ซุปเปอร์คัพโอเพ่นนำรถเข้ามาเลยครับ ซุปเปอร์คัพโอเพ่นเสร็จจากซุปเปอร์คัพโอเพ่นก็จะเป็นการ แข่งขันในรุ่น สูตร วี ไอ พี สองรุ่นกันรุ่นหนึ่ง อีกสามรอบสนามครับ สองรอบสนามครับไล่กันไปเรื่อยๆนะ ซุปเปอร์คัพโอเพ่นได้ยินเสียงนี้แล้วนำรถเข้าไปเลยนะและสูตร วี ไอ พี สี่สิบห้า ปีดูบัตรเตรียมตัวพร้อม จะได้ไปขับ เดี๋ยวรอดูในรุ่น open นะครับ รุ่น open ในรุ่นสุดท้ายปิดรายการนี่เดี๋ยวให้ท่านได้ดูความหลากหลายในการแข่งขันนะ อีกหนึ่งรอบสนามครับ ได้มันก็มาแรงแต่แซงไม่ได้ครับ หนึ่งรอบครับ ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามานะฮะ <laughs>